สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ menu gaming tv วันนี้เราอยู่กันกับเกม Hello Charlotte Episode สอง นะครับ หลังจาก part ที่แล้วเราได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับต้นกำเนิดของผู้สร้างนะครับ หรือก็คือพระเจ้าของพวกเรานั่นแหละ เราได้ค้นพบความเป็นจริงแล้วว่าตัวเรานั้นได้รวมร่างเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้าแล้วนะครับ หรือก็คือตัวของนางเอกชาร์ลอตนี่แหละ ก็จากที่ผมทำ part หนึ่งมาเนี่ยนะ ก็ไม่ได้มีกระแสตอบรับที่ดีเท่าไหร่นัก แต่ว่าเนื่องจากว่ามันมีเรื่องราวที่น่าสนใจ ผมก็เลยอยากจะทำ episode สองต่อนะครับ ถ้าเกิด ก็ถ้าเกิดคิดว่ามันยังไง คือยังไงก็จะทำให้จบนะครับ แม้ว่า เออ แม้ว่าคนจะไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ก็ตาม ไม่เป็นไรนะ โอเค ส่วนเรื่องของ part ที่แล้วเนี่ยก็ยังมีปริศนาอยู่มากนะครับที่ยังไม่เคลียร์ แต่เราก็รู้หลายๆอย่างแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็น Mister Umbrella Man นั้นเป็นใคร แล้วก็เรื่องของพระเจ้าก็ดี หรือว่ารวมถึงเรื่องของตัวจริงของ Puppeteer นะครับ คนที่เป็นผู้ชักใยเราอยู่นั่นเอง โอเค ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า นะจ๊ะ เห็นเขาบอกว่าจะมี part สามตามมาด้วยนะครับ แสดงว่า episode สองนี้มันน่าจะยังไม่จบแน่นอน ในความฝันฉันหัวเราะ และโลกใบนี้ก็ได้หัวเราะร่วมกันกับฉัน ในความฝันฉันได้หลงลืม และโลกก็ได้หลงลืมฉันเช่นกัน ในความฝันฉันก็คือโลกใบนี้ สวัสดีโลก สวัสดีชาร์ลอต อีเทเรน present Hello Charlotte Episode สอง Requiem Aeternam Deo ในเมื่อฤดูกาลได้ตายลง ค่อยๆตายหายลงไปอย่างช้าๆ พระเจ้าได้ล่วงหล่น ดวงตาได้ปิดลงอีกครั้งหนึ่ง และได้ยินเสียงดังก้องขึ้นมาในหู เป็นเสียงที่ดังก้องขึ้นมาอยู่ในหัวใจของฉัน บางทีฉันอาจจะกำลังฝันอยู่ก็ได้ ในเมื่อผู้สร้างนั้นได้กลายมาเป็นส่วนหนึ่งด้วยกันกับฉันแล้ว ความฝันนั้นก็อาจจะกลายเป็นความจริง เป็นสถานที่ที่อยู่ตรงนี้ และบางทีสถานที่ที่เต็มไปด้วยจุดดำมืดนั้น ก็อาจจะไม่มีอยู่อีกต่อไปแล้วก็เป็นได้ เป็นเวลากว่าสามปี ที่ฉันได้งีบหลับไปพร้อมกันกับพวกเขา แต่ว่าครานี้มันออกจะแตกต่างไปจากเดิมสักหน่อย เพราะว่าตอนนี้ผู้สร้างได้ตื่นขึ้นมาแล้ว โอ้ my god อรุณสวัสดิ์เซธ วันนี้พวกเราจะตื่นไปโรงเรียนกันนะ และหลังจากนั้นก็กลับบ้านมาหลับอีกคราหนึ่ง ได้โปรดดูแลฉันด้วยนะ ห้องของชาลอต โอ้โห ภาคนี้มีเสียง มีเสียง มีเสียงภาคแล้วนะครับผม สบายเลย อ้าว ไม่ใช่เสียงภาคเหรอ อาจจะมีแค่เสียง sound effect เล็กน้อยๆ อ่ะ นี่เช้าแล้วอย่างนั้นเหรอเนี่ย ว้าว เหมียว ตายสิ ฉันรู้สึกเหมือนกับว่ามีอะไรมาจิ้มหน้าฉัน <laughs> เดี๋ยวขอเวลาอีกแป๊บหนึ่งนะ เฮ้ย ทำไมเสียงมันถึงได้ดูเศร้าหมองแบบนั้น ให้ตายสิ ไอ้เจ้าแม็กแคทนั้นก็มาเอาหน้าจิ้มจิ้มแก้มฉัน <laughs> เอาหน้ามาจิ้มจิ้มแก้มนะ อ่า เข้าใจแล้ว เธอคงจะหิวแล้วงั้นสินะ รออีกสักครู่นะ <coughs> ดูที่มือของฉันสิ มันมีอะไรบางอย่างที่เป็นสีดำเปรอะเปื้อนอยู่ มันไม่ใช่เลือด น่าแปลกนะ ว้าว กุยว ไม่ต้องกังวลหรอกนะ อัมเบล่าแมนพูดถูก ช่วงปีที่ผ่านมานี้ สุขภาพร่างกายของฉันก็เริ่มถดถอยลง พวกเราพอจะมีเวลาอยู่บ้างก่อนที่จะไปโรงเรียน เสร็จ ถ้าอย่างนั้นฉันขอให้อาหารแม็กแคทก่อนนะ แล้วก็ไปทักทายทุกคนด้วย โอเคนะครับ ภารกิจให้อาหารแม็กแคท ภารกิจไปทักทายทุกคนยามเช้า ภารกิจไปโรงเรียน อืม ให้อาหารแม็กแคทเหรอ แล้วแม็กแคทมันอยู่ไหนอ่ะ อาณาจักรแห่งพระเจ้าอยู่ในตัวเธองั้นเหรอ Welcome to the data โอ้โห ขอผ่านเลย ขอผ่านเลย ผมไม่อ่านแล้วครับ ยาวแน่นอน แต่ห้องของเธอนี่มีอะไรเปลี่ยนไปเยอะเลยนะ ดูดิ เกี่ยวกับเรื่องการค้นคว้าทางด้านมิติเวลาอะไรแบบเนี้ย โอ้นี่บ้านยังเหมือนเดิมเลยนะ แต่รู้สึกว่าจะมีทางไปได้หกทางใช่ไหม โอ้ นี่ห้องของเฟลิกซ์เหรอเนี่ย โห เฟลิกซ์ได้ต้นไม้นี้มาเป็นของขวัญวันเกิด <laughs> ดูเหมือนว่าเขาจะชอบมากกว่าสิ่งมีชีวิตอื่นๆอีกนะ มันเรียกว่าต้นวีนัสไฟแทรป หรือจะให้เรียกว่าวีนัสสั้นๆก็ได้ ว่าไงเฟลิกซ์ ฉันทักทายก่อน โอ้โห โตขึ้นเยอะเลยนะ หน้าดูเมากาวขึ้นมากเลย โห นั่นหน้าอะไรของเธอเนี่ยฮะ ดูแย่มากเลย โอ้โห ผมมาทักทายผู้หญิงแบบนี้เลย <laughs> นี่ เช้านี้ก็มาดุด่าว่ากล่าวฉันอีกแล้วอย่างนั้นเหรอ ชิ ช่างเถอะหน้า ฮ่า เย็นชาซะจริงนะ แต่ แต่ว่าไม่ใช่ก่อนหน้านี้เธออยู่ในห้องครัวเหรอ เออ ไม่ใช่ก่อนหน้านี้ห้องนี้เป็นห้องครัวนะ ถ้าเกิดจำไม่ผิดนะใน อี พี หนึ่งมันจะเป็นห้องครัวอยู่เลย บางทีอาจจะเป็นเพราะว่าโครงสร้างของบ้านนี่มันเปลี่ยนแล้วสิ ลองไปทางชั้นสองเหรอ อ๋อ ไม่ใช่ทางประตูที่สองทางด้านขวา โอเค second door โครงสร้างของบ้านมันเปลี่ยน What the fuck ไม่ใช่ ไม่ใช่ ประตูที่สองคุณ นี่ไง kitchen อืม มีอะไรกินบ้างเนี่ย โอเค ได้แม็กฟู้ดมาแล้ว อีเจ้าตัวแม็กก๊อตอยู่ไหนเนี่ย ฉันยังไม่ง่วง แต่คำถามคือตัวแม็กก๊อตแกอยู่ไหน ฉันจะให้อาหารแกได้ยังไงเนี่ยฮะ Drawing Insight โอเค มีรูปวาดข้างในด้วยดูไหม Happy Birthday โอ้โห แล้วดูรูปมีแมลงอะไรโยเยะเต็มไปหมด What the fuck is this อ่า มันบอกว่าเป็นรูปวาดของฉันกับอันริ ใครคืออันริเนี่ย ฮะ เสร็จ อย่าบอกนะว่าเธอจำไม่ได้แล้วอย่างนั้นน่ะ ก็มันคือเพื่อนของฉันไง เฮนเรียตต้าน่ะ บอกว่าเธอน่ะ ชอบให้ฉันเรียกเธอว่าอันริมากกว่า เธอวาดรูปนี้กับฉันเพื่อเป็นของขวัญวันเกิดยังไงล่ะ เธอน่ะใจดีมากเลยใช่ไหมล่ะ อ๋อ เฮนริเอตต้าเหรอ โอเค คำถามคือไอ้ตัวแม็กก๊อตมันอยู่ไหนเนี่ย ผมไปไล่หาตัวแม็กก๊อตดีกว่า นี่มันก็ห้องน้ำ part ที่แล้วไม่มีห้องน้ำนะ อ้าว ว่าไง Good morning Bennett เอ๊ะ ไหนลองอธิบายให้ฉันฟังหน่อยซิว่าทำไมอ่างอาบน้ำถึงได้เต็มไปด้วยกรดล่ะฮะ ฉันแค่ถามน่ะ เออ นี่แกแอบไปทดลองอะไรอีกแล้วอย่างนั้นเหรอ เบเนต อ้าว อยู่ๆเขาก็วิ่งหนีไปเลย เราควรจะตามเขาไปไหมเนี่ย อ่ะ ช่างเถอะนะ เรื่องดุด่าว่ากล่าวหมอนั่นนะให้เป็นหน้าที่ของไอเดนเถอะ โอเค <laughs> save ไป โอเค ทางซ้ายไปยัง basement ทางขวาไปโรงเรียน งั้นเรายังไม่ไปนะ ยังทักทายไม่หมดทุกคนเลย ห้องสมุดมีการเปลี่ยนแปลงนะเนี่ยนะ โอเค สิ่งไหนไม่สำคัญผมจะพยายามไม่แปลแล้วกัน หือ นี่มันเหมือนจะเป็นลายมือของฮักเล่นี่นะ ฮักเล่ก็คือนักวิทยาศาสตร์นะ คนที่ฝากให้เราเลี้ยงเฟลิกซ์อะนะครับ ให้เราดูแลเฟลิกซ์ แล้วเราก็ต้องไปผจญภัยกับเฟลิกซ์นะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดู episode ที่แล้วก็สามารถย้อนไปดูได้นะครับผม มีทั้งหมด หก part ด้วยกันนะครับ part ละ สามสิบ นาที เอาล่ะ มันเป็น essay นะ มันเป็นโปรแกรมการศึกษา ซึ่งแปลเป็นภาษามนุษย์ โอเค โอ้ my god อืม มันเหมือนกับว่าเป็น เขาเรียกอะไรอะ มันเหมือนกับเป็น เอ่อ แบบทดสอบเกี่ยวกับเรื่องสภาพจิตใจหรือว่าลักษณะนิสัยของนักเรียนนะครับผมนะ แค่นั้นเอง และอะไรเนี่ย วิทย์ ด้วยเทคโนโลยีการคืนชีพของเรานั้น เราสามารถที่จะพาคนที่ตายไปแล้วกลับคืนมาได้อย่างนั้นเหรอ ว้าว เจอเรื่องยากแล้วสิเนี่ย ให้แปลดีไหม แปลแล้วกัน เดี๋ยวอ่านอีกรอบนะ Educational Program พูดง่ายคือนี่ถูกเขียนเป็นภาษามนุษย์เราจึงสามารถอ่านออก โอเค มันบอกว่าระบบสังคมนั้นมันเป็นสิ่งที่ไร้ค่าและไม่จำเป็น สำหรับคนที่มีความเป็นปัจเจกบุคคลสูง โอเค ซินซิลี่ บอกว่าฉันเชื่ออย่างจริงจังว่า นั่นมันขึ้นอยู่กับตัวของนักเรียนคนนั้น ไม่ว่าเขาจะเป็นคนที่ชอบเข้าสังคมหรือไม่ ด้วยทักษะ Reanimation เนี่ย Reanimation เนี่ยมันแปลว่าการเขาเรียกอะไรนะ การคืนเนี่ย การคืน การคืนชีพ มันน่า มันอาจจะไม่เหมือนกับ Reincarnation นะ น่าจะเป็นการคืนอะไรสักอย่างหนึ่ง เทคโนโลยีการฟื้นฟูสภาพ หรือว่าการฟื้นคืนอะไรสักอย่างนะครับผม พวกเราสามารถที่จะ bring back to life ก็คือทำให้ชีวิตกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่ง โอ้โห และทำให้ผู้คนที่มีจิตใจที่ว่างเปล่าหรือเป็นรูตรงกลางนั้นเนี่ย ฟื้นขึ้นมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่ง โอเค ถ้าเกิดสมมุติว่าพวกเขานั้นจะไม่มีพฤติกรรมที่ก่อปัญหาตามมา โอเค เข้าใจมากขึ้นแล้ว แล้วมันก็ไม่ช่วยอะไรอยู่ดี เอาล่ะ ดูเหมือนว่าโทรศัพท์จะพัง ทางซ้ายไป basement เดี๋ยวลง basement ก่อนแล้วกัน โอ้ holy shit ไปหลายทางมากประตูสีม่วงล่ะ Violent room is locked โอเค ห้องความรุนแรงมันถูกล็อกอยู่ Access denied What the fuck อ้ยบางทีฟอเรสหรือคนอื่นๆนั้นอาจจะอยู่ในนี้ก็ได้ พวกเราเลยเข้าไปไม่ได้นะสินะ เอาล่ะ มาทักทายไอเดนก่อน ห้องของไอเดน อรุณสวัสดิ์ไอเดน นะอรุณสวัสดิ์แม่สาวน้อย ฉันหวังว่าเธอคงจะไม่ลืมใช่ไหมว่าพวกเรานั้นมีเรียนเปียโนกันยามค่ำคืนนี้ อ่ะ แน่นอนไม่ลืมหรอก ใช่แล้ว มันคงจะเป็นเรื่องน่าเสียดายแย่ถ้าเกิดสมมติว่าเธอขาดการฝึกซ้อมแบบเป็นประจำมานะ เดี๋ยวฉันจะไปรอเธออยู่ที่ห้องเปียโนแล้วกัน โอเค เรามีเรียนเปียโนกับไอเดนด้วยนะครับ ห้องเปียโน เดี๋ยวฉันจะกลับมาทีหลัง ห้องนี้เข้าได้ไหม Access deny โอเค นั่นก็คือห้องที่ฮักเล่อยู่นะ เมื่อกี้เห็นนางบอกขึ้นมา โอ้โห ห้องอะไรเนี่ยมีแต่ไส้ อันนี้ใครเนี่ย โอเค ฮักเล่นั้นกำลังทำการผ่าตัดคนไข้อยู่ อือหือ บอกว่าเขานั้นกำลังต่อ กระดูกเข้าด้วยกันด้วยสุดยอดกาวของเขาอยู่ อ๋อ โอเค ด็อกเตอร์ฮักเล่ โอ้โห นี่เราได้เห็นหน้าด็อกเตอร์ฮักเล่เป็นครั้งแรกแล้วนะครับเนี่ย คือภาคแรกจะใส่หน้ากากตลอดนะ เป็นยังไงบ้างล่ะ Little Charlotte อ๋อ ใช่ ถ้าให้พูดกันตามตรงตอนนี้เธอก็ไม่ได้เป็นเด็กสาวตัวเล็กอีกต่อไปแล้วสินะ ให้ตายสิ เด็กมนุษย์นี่มันโตไวจริงๆเลย <laughs> เฟลิกซ์เนี่ยนะ ผ่านมาหลายปีแล้วก็ยังโตขึ้นมาไม่กี่นิ้วเอง แต่ดูเธอสิ <laughs> แต่บางอย่างมันก็ไม่เปลี่ยนเหมือนกันใช่ไหมล่ะ <laughs> ด็อกเตอร์ฮักเล่ หืม ว่าไง แล้วเขาเป็นยังไงบ้างอ่ะ อ๋อ เฟลิกซ์อย่างนั้นเหรอ นี่เธอยังไม่เห็นเขาที่ชั้นบนอีกอย่างนั้นเหรอฮะ ฉันคิดว่าพวกเธอทั้งสองคนน่าจะเข้ากันได้ดีซะอีกนะ ก็ในเมื่อสุขภาพหนูมันค่อยๆแย่ลงทุกวัน พวกเราก็เลยไม่ค่อยได้คุยกันอีก และดูเหมือนว่าเขาพยายามที่จะหลีกหน้าหนูด้วย ขอโทษทีนะ ที่หนูเผลอคิดอะไรดังเกินไป ไม่เป็นไรหรอกนะ ถ้าเกิดอยากจะมาฟังคำปรึกษาแล้วก็มาได้ทุกเมื่อเลยนะ อ๋อใช่ มันอาจจะเป็นไอเดียที่ไม่ดีนักนะ เพราะว่าฉันเองก็เป็นผู้ชายที่ยุ่งมากซะด้วยสิ เอ่อ ถ้าเกิดอยากจะมาแล้วก็อย่าลืมทำนัดหมายไปด้วยล่ะ เข้าใจไหม เออ ขอบคุณนะ ดอกเตอร์ฮักเล่ ฉันดีใจมากเลย แต่ว่าคุณไม่จำเป็นต้องฝืนทำงานหนักขนาดนั้นก็ได้ <laughs> เอ้อแต่ก็ดีแล้วล่ะ ฉันหวังว่าให้พวกเธอสองคนนะเข้ากันได้นะ โดยเฉพาะไอ้เจ้าหลานตัวน้อยที่น่ารักของฉันเนี่ย การที่ได้มีคนคุยหรือเป็นเพื่อนเล่นด้วยเนี่ยนะ เหมือนกับเบนเนตอ่ะ ใช่ โอ้ บางทีฉันอาจจะพูดมากเกินไปแล้ว ฉันคิดว่าเธอน่าจะรีบไปโรงเรียนได้แล้วนะ อ่ะ จริงด้วย อ่ะ เอาสติกเกอร์ไปสิ หึ เราได้สติกเกอร์มาแล้ว สติกเกอร์เอามาทำอะไรได้อะ ไหนดูหน่อยสิ มันเป็นสติกเกอร์สามเหลี่ยม แต่ว่าดูเท่มาก สามเหลี่ยม อิลูมินาติหรือเปล่า ดึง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  ตูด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 ู เอาละ เออ คือคนงานมันบล็อกอ่ะ คุณ เออ ออกไปซะ นี่ อ๋อ แล้วก็เอาอาหารแม็กแคทใส่ไว้ตรงนี้สินะ แม็กแคท pour with enjoyment โอเค ได้กินแล้วสินะ อ่า เจ้าแมวที่น่ารัก ทำได้ดีมาก ในสุดก็ได้กินอาหารแล้วนะ เจ้าแม็กแคท โอเค ตอนนี้เราก็ให้อาหารเจ้าแม็กแคทไปแล้ว ทีนี้เราจะทำอะไรอีกดี แต่เราทักทายเฟลิกซ์แล้วนี่นะ นี่ ฟังนะ เธอจะไปโรงเรียนสายอยู่แล้ว อ๋อใช่ อย่าลืมเอาสิ่งนี้ไปด้วยแล้วกัน จงใช้สิ่งนี้หลังจากที่ อะไรนะ เธอได้ไปเข้าพบปะสังคม หรือไม่ก็เธอจะตายอย่างเขียด อ่า โอเค Anxiety Pill อะไรคือ Anxiety Pill มันเป็นยาที่ช่วยอะไรได้หืม Help fully recover after socializing เดี๋ยวผมต้องเปิดดิกแปลแล้วเนี่ยคำว่า socializing เนี่ย มันไม่น่าจะแปลว่าการเข้าสังคมแล้ว มันน่าจะแปลว่าอย่างอื่นมากกว่า เอ่อ socializing socialize การคบหาสมาคม การพบปะผู้คน เออ ก็ถูกแล้วนี่นะ แล้วถ้าเกิดเป็น socialization ล่ะ การขัดเกลาทางสังคม ก็ถูกแล้วนี่หว่า การเข้าสังคม socializing โอเค ทำไมอะ นางเอกพบปะคนในสังคมแล้วจะกระอักเลือดมาเป็นสีดำหรือไง อันนี้จะเป็นปริศนาอยู่นะครับที่เราต้องไขให้ออก โอเค ก่อนที่เราจะไปโรงเรียนเราขอเซฟก่อนนะ เสียเวลามามากแล้ว เอ่อ อะไรนะ เราจะทักทายไม่ครบทุกคนอีกเหรอ โอเค ห้องนี้ก็มีเฟลิกซ์อยู่คนเดียวอ่ะ อ่า ทีนี้เรามาคุยกับเฟลิกซ์ ทีนี้ก็จะรู้ทางไปต่อแล้วสินะ โอเค ฉันมาถามแล้วอ่ะ แต่ว่าเขายุ่งอยู่ อ่าฮะ เออ ฉันก็ยุ่งอยู่เหมือนกันนะ เธอจะมารบกวนฉันอีก อ่ะ เอาเถอะ ถ้างั้นก็หลีกทางมาหน่อยสิ โอเค เดี๋ยวฉันจะเป็นคนนำพาไปเองใช่ไหม โอเคครับ เพราะว่าประตูเราเปิดไม่ได้แล้วเราก็ต้องให้เฟลิกซ์เรามาเปิดให้ อย่างนี้นี่เอง ใครจะรู้เราก็ต้องคุยกับเฟลิกซ์หลายรอบ อ่ะ ประตูเนี้ยเปิดให้หน่อย โอเคครับ นั่นแหละ ทักทายเขาทุกคนแล้ว ว่าไงฟลอเรนซ์ อ๋อ มาถูกเวลาพอดีเลย เออ ใช่ เธอช่วยถือไอ้เจ้าขยะไร้ค่านี้ฉันหน่อยได้ไหมอ่ะ เออ ฉันคิดว่าบางทีฉันอาจจะขโมยหลอดไฟมามากจนเกินไปหน่อยนะ จนด็อกเตอร์ฮักเล่เนี่ย อาจจะสงสัยฉันก็ได้ เออ แน่นอน ฉันช่วยนายได้นะ โอเค ขอบใจเธอมากนะ pepper spray เหรอ ได้มาแล้ว โอเค ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือ โอเคนะครับผม แสดงว่าเรียบร้อยแล้ว คือเราเปิดประตูไม่ได้ทุกบานไง นี่ ฉันกลับไปทำงานของฉันได้หรือยังเนี่ย อืม ขอบใจมากนะ เรียบร้อย ทีนี้ก็ให้เฟลิกซ์กลับไปทำงานซะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ ไปโรงเรียนได้แล้ว โอเค ตอนนี้ฉันสามารถไปโรงเรียนได้แล้วล่ะเศษ ทำได้ดีมาก เอาล่ะ อย่ารบกวนเพื่อนบ้านนะจ๊ะ เด็กดี อือฮึ